ในปราจีนบุรีนะคะ
อันนี้ก็ไม่มีริบบิ้นปะคะ <laughs> ได้เวลาเติมไข่ต้มเลยอะ ให้เลเซอร์ไปกับพี่กรณ์แล้ว เพราะว่าฉันเจ็บขามาก ตอนนี้ หาเลเซอร์ไม่เจอแล้วเพราะว่าพี่กรณ์วิ่งไปไวมากพักดูวิวข้างทางสักครู่อ๋อเจอเลเซอร์แล้ว เลเซอร์อยู่นู้น มีคนช่วยจูงเลเซอร์เพิ่มอีกหนึ่งคนใครไม่รู้ <laughs> ตอนนี้เลเริ่มอ่อมแล้ว อ่อมแอมก็จะพักอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเมย์ไปดูวิ่งแล้ววนกลับมา โอเค อยู่ตรงนี้นะ
น้ำกินน้ำ
กินน้ำเยอะๆ เอาละ จบแล้วทุกคนเลเซอร์เก่งมากๆ
หรือว่ากลับบ้านเปิดปาร์ตี้